กอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์ครับ FedEx Cup Series รายการที่ สอง Deutsche Bank Championship ครับชิงเงินรางวัลรวมประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทที่สหรัฐอเมริกานะครับวันแรกครับเบรนดอนเดยองโปรจากซิมบับเวครับฟอร์มดีทำเจ็ดเบอร์ดี้แต่เสียไปหนึ่งโบกี้นะครับสกอร์ก็หกอันเดอร์พาร์ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวนะครับโดยทิ้งห่างลุคโดนัลด์อดีตมือหนึ่งของโลกจากอังกฤษและโปรอีกแปดคนอยู่สองสโตรกนะครับขณะที่เจสันเดย์เจ้าของแชมป์สนามที่แล้วจากออสเตรเลียทำสามอันเดอร์พาร์นะครับอยู่อันดับสิบเอ็ดร่วมส่วนรอรี่แม็กอิลรอยนะครับโปรมือหนึ่งคนปัจจุบันชาวไอริชสกอร์หนึ่งอันเดอร์พาร์นะครับอยู่อันดับยี่สิบหกร่วมส่วนจอร์แดนสปีดนะครับโปรเจ้าถิ่นมีโอกาสไม่ผ่านการตัดตัวสองรายการติดแล้วนะครับเพราะว่าทำสี่เบอร์ดี้แต่ว่าก็เสียถึงแปดโบกี้ครับเกินไปถึงสี่โอเวอร์พาร์ครับอยู่อันดับแปดสิบร่วมทำให้รอบสองต้องเค้นฟอร์มเก่งนะครับหากจะหวังผ่านไปเล่นในสองวันสุดท้ายครับ กีฬาแบบนี้บางทีก็ไม่ใช่วันของบางคนนะครับตียังไงก็ไม่ขึ้นต้องไปเร่งทีหลังนะครับส่วนกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์นะครับรายการ
อืม
เอ็ม ทู เอ็ม Russian Open ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ สี่สิบ ล้านบาทที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับในรอบสองแบรดลีย์เดรชนะครับโปรชาวเวลส์ฟอร์มเยี่ยมไม่เสียโบกี้นะครับตีห้าเบอร์ดี้แบบไม่พลาดเลยเก็บเพิ่มอีกห้าอันเดอร์นะครับรวมสองวันมีสิบอันเดอร์พาร์แต่ว่าก็ทิ้งห่างลีสเลตเตอรี่นะครับโปรจากสหราชอาณาจักรที่ตามเป็นลำดับสองแค่หนึ่งสโตรกนะครับขณะที่โปรชาวไทยครับพานุพลพิทยารัตน์กับทิติพันธ์ช่วยประคองสองหนุ่มที่ผลงานดีวันแรกนะครับก็มารอบนี้ไม่มีใครทำสกอร์เพิ่มได้นะครับทำให้ยังคงเดิมที่สี่อันเดอร์พาร์อยู่อันดับยี่สิบเจ็ดร่วมขณะที่โลมายักษ์พรหมมีสวัสดิ์นะครับเก็บเพิ่มไม่ได้เช่นกันได้เพียงแค่อีเวนพาร์นะครับมีสามอันเดอร์พาร์เท่าเดิมครับ